เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางบริษัทเนี่ยโตเอาเอาแต่บางที่กลับเหมือนย่ำอยู่กับที่ คำตอบของเรื่องนี้อาจจะซ่อนอยู่ในปรัชญาการบริหารที่เรียกว่า ทฤษฎีข้อจำกัดหรือ TOC ซึ่งวันนี้แหละครับ เราจะมาขยี้เรื่องนี้กัน คือหลักการของ TOC เนี่ยมันเริ่มจากอะไรที่เบสิกมาก ๆ เลยนะครับ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า โซ่จะแข็งแรงได้เท่ากับข้อที่อ่อนแอที่สุด ในโลกธุรกิจก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ไม่ว่าส่วนอื่นๆ จะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ถ้ามีแค่กระบวนการเดียวที่มันช้า ทั้งระบบก็จะถูกดึงให้ช้าตามไปด้วยเลยครับไอ้เจ้าจุดอ่อนจุดเดียวนี้แหละที่เราเรียกมันว่า คอขวด ทฤษฎีข้อจำกัดหรือ TOC เนี่ยนะครับ มันคือแนวคิดที่เชื่อว่าไม่ว่าปัญหาจะดูซับซ้อนวุ่นวายแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันจะมีตัวการหรือข้อจำกัดอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองครับ ที่คอยขวางทางเราอยู่ คนที่ทำให้เรื่องนี้ดังเปรี้ยงปร้างไปทั่วโลกเลยก็คือ ดรเอลียาฮูโกลแดรดครับ เขาเล่าเรื่องที่ดูเหมือนจะยากๆแบบนี้ผ่านนิยายธุรกิจที่กลายเป็นตำนานไปแล้วอย่าง The Goal แต่ว่าทฤษฎีนี้มันเจ๋งตรงที่ไม่ได้แค่ชี้ปัญหาแล้วก็จบกันไปนะครับ ไม่ใช่เลย TOC เนี่ยเขายังให้เหมือนกับเป็นอาวุธติดมือเรามาด้วย เป็นกระบวนการ ห้า ขั้นตอนสำคัญเลยสำหรับใช้ปรับปรุงองค์กรไปได้เรื่อยๆ แบบไม่มีวันสิ้นสุดครับ เอาละครับ มาดูกัน ห้า ขั้นตอนสุดทรงพลังที่ว่านี้ มีอะไรบ้าง หนึ่ง. หาให้เจอครับ หาให้ได้ว่าไอ้คอขวดตัวจริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหน สอง. เค้นให้สุด คือรีดประสิทธิภาพจากสิ่งที่เรามีอยู่ให้เต็มที่ที่สุดก่อน ยังไม่ต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มเลย สาม. ปรับให้เข้า หมายถึงให้ทุกๆ ส่วนในระบบ หันมาสนับสนุนการทำงานของเจ้าคอขวดนี่ สี่. ถ้าทำมา สาม ข้อแล้วยังไม่พอ ค่อยยกระดับครับ ถึงตอนนี้ค่อยคิดเรื่องลงทุนเพิ่ม และสุดท้ายข้อ ห้า พอแก้ปัญหาเก่าได้แล้ว อย่าหยุดครับ ให้วนกลับไปข้อ หนึ่ง ใหม่ เพื่อหาคอขวดตัวต่อไป มันคือลูปของการพัฒนาที่ไม่รู้จบ ทฤษฎีเนี่ยฟังดูดีเลยใช่ไหมครับ แต่คำถามคือแล้วมันใช้ได้จริงหรือเปล่า งั้นเราลองไปดูเคสจริงกันเลยดีกว่าครับ เป็นเรื่องของโรงงานผลิตอุปกรณ์การแพทย์แห่งหนึ่ง ที่ตอนนั้นกำลังเจอปัญหาใหญ่เลย คือผลิตของไม่ทันออเดอร์ลูกค้าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โอ้โห มันคือความโกลาหลดีๆ นี่เอง ออเดอร์ลูกค้าไหลมาเทมาเลย แต่สายการผลิตกลับไปต่อไม่ไหว งานก็เลยค้างเต็มไปหมด ส่งของก็ช้า นี่มันเป็นฝันร้ายชัดๆ ของคนทำโรงงานเลยนะครับ เอาละครับ ในที่สุดก็ได้เวลาที่ทีมงานจะเริ่มภารกิจตามล่าหาตัวการกันแล้ว เรามาดูกันครับว่าขั้นตอนแรกของ TOC เนี่ยจะช่วยไขคดีนี้ได้ยังไง และแล้วหลังจากไปเก็บข้อมูลส่องดูตัวเลขกันอย่างละเอียด ทีมงานก็เจอจนได้ครับ ตัวการสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันติดขัดไปหมด มันคือเจ้าเครื่องจักรที่ใช้ตัดโลหะแบบละเอียดมากๆ ที่เรียกว่า อี ดี เอ็ม Cut นี่เอง และดูตัวเลขนี่สิครับ ร
ร้อยสามสิบสองจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์โอ้โห ฟังแล้วอ้าปากค้างเลยใช่ไหมครับ คือมันหมายความว่าเครื่องจักรเครื่องนี้มีภาระงานเกินขีดจำกัดของตัวเองไปไกลมาก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ เอ๊ะ มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า ในเมื่อตัวเลขมันฟ้องว่าเครื่องทำงานหนักขนาดนี้ แล้วทำไมงานมันถึงไม่เดินล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วจะบอกว่าคำตอบที่ทีมงานไปเจอมาเนี่ย มันน่าทึ่งยิ่งกว่าที่ใครจะคิดได้อีกครับ และนี่คือจุดพีคของเรื่องเลยครับ เป็นจุดที่ความเชื่อเดิมๆที่ทุกคนเคยคิดเกี่ยวกับปัญหานี้กำลังจะพังทลายลงไปเลย โอ้โห นี่คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยครับ คือถึงแม้ตัวเลขจะบอกว่าเครื่องทำงานเกินร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอไปดูหน้างานกันจริง ๆ กลับพบความจริงที่ว่าไอ้เครื่องจักรที่ควรจะทำงานหนักที่สุดในโรงงานเนี่ย ดันมีเวลาว่างงานสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เกือบครึ่งครึ่งๆเลยนะครับ เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น แล้วตารางนี้ยิ่งตอกย้ำความจริงที่มันน่าเหลือเชื่อเข้าไปอีกครับ ลองดูสิครับ ทั้งคน ทั้งเครื่องจักรใช้งานกันจริง ๆ แค่ประมาณครึ่งเดียวเอง ทั้งๆที่ตรงนี้คือจุดคอขวดที่ทุกคนเข้าใจว่ามันทำงานหนักที่สุดแล้วแท้ ในที่สุดปริศนาก็ไขกระจ่างครับ ตัวการที่แท้จริงมันไม่ใช่ว่าเครื่องจักรทำงานช้า แต่เป็นเวลารอคอยที่เสียไปฟรีๆต่างหาก คือเครื่องจักรมันต้องหยุดนิ่ง เพื่อรอ รอให้พนักงานจัดเตรียมชิ้นงานชุดต่อไปให้เสร็จก่อน พอเจอต้นตอของปัญหาจริง ๆ แล้วเนี่ย ทางออกที่ทีมงานคิดขึ้นมาได้ มันทั้งง่าย ทั้งฉลาดแล้วก็ประหยัดแบบไม่น่าเชื่อเลยครับ วิธีแก้ปัญหามันง่ายแบบน่าทึ่งมากครับ แค่ลงทุนซื้อฐานรองตัดงานเพิ่มมาอีกอันเดียว ใช่ครับอันเดียว เพื่ออะไรนะหรอครับ ก็เพื่อให้พนักงานสามารถเตรียมงานชิ้นต่อไปรอไว้ได้เลย ในขณะที่เครื่องมันกำลังทำงานของมันไป พูดง่ายๆก็คือทำให้ช่วงเวลาที่เครื่องต้องหยุดรอเนี่ยหายไปเลย กลายเป็นศูนย์ครับ เนี่ยแหละครับ เขาเรียกว่าเกาถูกที่คันของจริง เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าการลงทุนแค่นิดเดียว แต่แก้ปัญหาได้ตรงจุดเป๊ะๆแบบนี้ มันจะสร้างผลลัพธ์ได้น่าทึ่งขนาดไหน และนี่คือผลลัพธ์ครับ โอ้โห ดูตัวเลขก่อนหลังนี่สิครับ ชัดเจนมาก อัตราการทำงานของทั้งคนทั้งเครื่อง พุ่งขึ้นพรวดๆเลย เวลาที่ใช้ต่อชิ้นก็น้อยลง และที่เด็ดที่สุดคือ ไอ้ภาระงานที่เป็นไปไม่ได้ที่ ร้อยสามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ ถูกจัดการจนลดลงมาเหลือแค่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นระดับที่สบายๆเลยครับ และผลลัพธ์สุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ปัญหาวิกฤตครั้งนี้ถูกแก้ไขได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ โรงงานกลับมาผลิตของส่งลูกค้าได้ทันเวลาอีกครั้ง และที่มันยอดเยี่ยมไปกว่านั้นก็คือ การแก้ปัญหาครั้งนี้ไม่ได้ทำให้คอขวดมันย้ายไปโผล่ที่จุดอื่นด้วย จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราเพิ่งดูกันไป มันมีบทเรียนสำคัญอะไรซ่อนอยู่บ้าง ที่เราจะเอาไปปรับใช้ได้ เดี๋ยวเรามาสกัดเอาแก่นของเคสนี้กันครับ
และนี่คือข้อสรุปของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ว่าการปรับปรุงที่แท้จริงเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมาจากการลงทุนมหาศาลเสมอไปนะครับ แต่มันมาจากการที่เราต้องหาปัญหาที่ใช่ให้เจอ การที่เราสามารถระบุคอขวดตัวจริงได้ถูกจุดเนี่ย มันสำคัญกว่าการทุ่มเงิน ทุ่มทรัพยากรลงไปแบบสเปะสปะเยอะเลยครับ
ผมขอฝากประโยคนี้ไว้นะครับ เป็นประโยคที่สรุปปรัชญาของ TOC ได้อย่างคมคายที่สุดแล้ว อย่ามัวแต่ทำงานให้หนักขึ้น แต่จงมุ่งไปที่การทำงานให้ถูกจุดจำกัดครับ
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันก็คือ ในงานที่เราทำหรือในองค์กรที่เราอยู่ตอนนี้ มันมีคอขวดที่ซ่อนอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ไอ้ทรัพยากรที่เราคิดว่ามันตึงที่สุดแล้วทำงานหนักที่สุดแล้ว จริง ๆ แล้วเราได้ใช้ประโยชน์จากมันเต็มที่แล้วจริง ๆ หรือยังครับ